ไฮไฮ สวัสดีนครปฐม มาอีกแล้ว วันนี้เราจะเปลี่ยน feel นิดนึงนะ เราจะไปลองร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อติดเรทมากๆเลย ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน่าล่อในสวนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ จะเป็นยังไง ถึงแล้วนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนาะ บรรยากาศก็ ก็ดูเหมือนในสวนเล็กๆจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะ ร้านนี้อยู่ อำเภอสามพรานเนาะ ถ้าเกิดใครที่รู้จักวัดไร่ขิงก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดไร่ขิงนี่แหละ มาไม่ยากหรอก search Google ก็ได้ละ
อืม ไม่มีคนเลย
ไม่ใช่เยอะไป
Just giving me a why, giving me my mind, and let's just feel safe and sound. Just giving me a why, giving me my mind, and let's just feel safe and sound.
มาแล้ว เราสั่งปากหม้อทะเลหมอก เป็นหนึ่งใน อาหารแนะนำ แต่หมอกไปไวมากเลย หมอกมาแบบแป๊บๆ มาพึบเดียวแล้วหมอกบายบายเลย <laughs> อันนี้เป็น อะไรนะ ปากหม้ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ ส่วนอันนี้เป็น เผือก เขาเขียนในเมนูว่า ใครไม่เผือก เราเผือกนะจ๊ะ <laughs> หน้าตาน่ากินอะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้ายังท้องยังไหวอาจจะลองสั่งปากหม้อเย็นตาโฟดู เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปากหม้อหลักๆเขามันเป็นยังไงอะ อืม งั้นเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เกลี้ยงละ เกลี้ยงทุกสิ่งอย่าง แอบเลี่ยนนิดนึง แล้วก็ อิ่มด้วย สั่งเย็นตาโฟไม่ไหว ทีนี้ปกติแล้วร้านเนี้ย คือเราเดินเข้ามาในสวนใช่ไหม เขาก็จะมี อะไรที่เอาไว้ให้เรียกพนักงานอะ เราคิดว่านะ เพราะว่ามันห้อยอยู่ทุกโต๊ะเลยจ้ะ และนี่คือ น้องไก่ เดี๋ยวเราจะทำการเรียกพนักงานมาอีกทีกันนะคะ ขออภัยนะ คือเขายังเหมือนยังไม่ค่อยได้ทำความสะอาดไก่ตัวนี้เท่าไหร่ เราเลยต้องใช้ทิชชู่ ปึ๊บ เห็นไหมอ่ะ พอบีบไก่ปุ๊บเขามาเลย
คุณลูกค้าคิดเงินเหรอจ๊ะจ้าขออนุญาตนะจ๊ะ
<laughs> คิดเงินค่ะ เดี๋ยวเราคิดเงินก่อนนะ
ของคุณลูกค้ามีหมอกไข่ชุดเดียว
ค่ะ
เออทานเล่นคุณลูกค้ามีปากหม้อขอเผือกเนอะแล้วก็กุ้งหนึ่งชุดจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้ามีน้ำปั่นหนึ่งแก้วนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดน้ำแข็งหนึ่งจ้ะสองร้อยเจ็ดสิบสองจ้ะพี่
ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสอง
จ้า
รอแป๊บนึงนะ
มันจ่ายตังค์กัน
เก็บเงินเรียบร้อยแล้วจะจะมาสรุปให้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะมาลองกินที่ร้านนี้นะ ร้านเปิด เก้าโมงเช้า ปิด สี่โมงเย็น อาหารก็มีหลากหลาย แต่ชื่อปากหม้อมันก็ต้องหลักๆเป็นปากหม้อนะ นอกจากอาหารที่เป็น signature dish ของเขาอ่ะ ก็ยังมีแบบรายการธรรมดา พวกปากหม้อไส้ต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ปากหม้อทะเลหมอกที่เราสั่งไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็จะเป็นพวกเย็นตาโฟ ต้มยำเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเขาก็มีแต่ว่าเราไม่ได้สั่งมา ก็มาไม่ยาก มาตาม จี พี เอส เลย ที่จอดรถน้อย อันนี้ต้องทำใจก่อน ที่จอดรถค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอจอดจอดได้ สองสามคัน แต่ว่าริมถนนจอดได้หรือเปล่าไม่รู้ โดยสรุปคือ โอเค ผ่าน ก็กินขำๆกรุบกริบเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันต่อนะคะ เจอกันที่วัดเนาะตอนนี้เราอยู่วัดไร่ขิงกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำบุญกันนะคะ แต่ว่าคงไม่ถ่ายหรอกเนาะ ก็เขาทำบุญอะตามปกติ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปกินขนม ไป
อือฮึ
ไฮไฮ หลังจากที่เราทำบุญอิ่มหนำสำราญอิ่มอกอิ่มใจกันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนม ที่ชื่อว่าชฎา ปกติเวลาเราไปกินข้าวอะเรามักที่จะต้องไปร้านคาเฟ่ด้วยใช่ไหม แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวนิดนึง ร้านชฎาเนี่ยเป็นร้านขายขนมไทย มีขนมไทยหลากหลายให้เลือกมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแวะที่นี่กัน Cross finger ได้แต่หวังว่าขนมที่นี่จะอร่อยนะ นี่คือร้าน บรรยากาศร่มรื่นแน่นอน เฮ้ยร้านน่ารัก
นี่นี่
ใช่ค่ะ เฮ้ย ดูลายขนมนี่
ครับ
เออบอกเลยว่าเลือกไม่ถูก อืม อันนี้เป็นมะม่วงของโปรดแต่ เราน่าจะไม่ได้กินข้าวกลางวันกันแล้วแหละ
อืมไปดูถนน ไปดูน้ำ
นี่ everything อะ
อร่อย ชอบ
โอ้ย
อันนี้เป็น signature ที่เป็นลูกศรนี้คือ signature
โอเค ลูกศรคือ signature
อ่าที่มีอาหารคาวด้วย
อาหารคาวอยู่ทางด้านหลังหนึ่งสำรับสองร้อยห้าสิบเก้าบาท มีข้าวสวยหนึ่งจาน ผักสดหนึ่งชุด เป็นเครื่องจิ้มค่ะ แล้วก็มีถุงทองสามชิ้น ลูกค้าเลือกน้ำพริกได้หนึ่งอย่างแล้วข้าวแกงได้หนึ่งอย่างค่ะ
โอ้
โอ
ผักร่วงพริกไทยอ่อน
้ เอากระด้ง อันนี้ที่คีบที่คีบอยู่นู่น บี้นี่เลย
อ่ะโมถ่ายให้โมคีบ ลุย เจ๋งว่ะ ชอบอ่ะ
ไอหินฝนทองมันคืออะไรอะคะ
เป็นเหมือนข้าวตูค่ะเคยทานข้าวตูไหมคะ
เคยค่ะ
ค่ะรสชาติจะคล้ายๆกัน
ลองไหมอะยูอยากลองไหม
ลองลองชิ้นหนึ่ง
อันนี้เป็น signature ของร้านเหมือนกันค่ะ
อ่า
ยูรู้จักข้าวตูไหม
ไม่รู้เดี๋ยวกินเดี๋ยวก็รู้
หินฝนทองมีทองเอกต้องลองแน่นอน ของโปรดพ่อ
โม
ที่จริงอยากกินหมดเลยอะแต่ว่ามีจำกัดได้แค่ในกระด้งนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินนั่งกินข้างนอก เราจะทะลุกระจกไปนะ
จะจะร่วงหล่นไหม จะจะร่วงไหม
ตอนนี้เราพร้อมแล้ว พร้อมกินแล้ว นี่เราสั่งน้ำที่เป็น signature ของเขานะคะ อันนี้มีชื่อว่า Last Word เป็นมะม่วงกับสตรอเบอรี่ ส่วนแก้วนี้คือ Summer Sunset จะเป็นมะม่วงเหมือนกัน แต่ผสมกับเสาวรส แล้วก็ใส่โซดาม่วง ส่วนขนมที่เราเลือกวันนี้นะ นี่เลย พวกทองหยอดเม็ดขนุนอะไรนี่คือต้องหยิบมาอยู่แล้ว แล้วนี่ทองเอกเป็นของโปรดพ่อนะ เราจะลองดู อันนี้ขนมชั้นค่ะ แล้วก็อันนี้คือมันเทศสีม่วง อันนี้เป็นอาลัวชีส ส่วนอันนี้หน้าตาประหลาดมากเกิดมาไม่เคยเจอเลย ก็คือ หินฝนทอง ถามเขาว่าหินฝนทองมันคืออะไร เขาบอกว่ามันคล้ายๆข้าวตูอะ แต่ว่าเขาเอามาทำเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็คืออาลัวทุเรียน นี่บัวหิมะ ข้างในเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับถั่วกวนอะ ส่วนอันสุดท้ายที่เราเลือกมาคือถั่วแปบ ถั่วแปบที่นี่คือโรยน้ำตาลงาอะไร คือเขามีให้เราโรยเองนะ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือเขามีน้ำตาลเคี่ยว แล้วก็มีข้าวพองให้กินด้วย มากินกันเร็ว กินอะไรก่อนดี ก่อนอื่นน้ำก่อนละกัน ยิบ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  อื้อหือ คือมันอร่อยอะแต่มันหวานมาก
ต้องคนก่อน
ยังไงมันก็หวาน สายธรรมดาก่อน หวานไป เรามาลองทองเอก มันหนึบอะ แต่มันไม่หอม มือเลยแล้วกันนะ ไม่ว่ากันเนอะ อืม กินไปสามอย่างแล้วนะ ยังไม่โดนเลยอะ อ่ะอันต่อไปเดี๋ยวเราจะให้คุณสามีเป็น
มาเปลี่ยนคนรีวิวครับกินเลยนะครับ
คนทดลอง
ไม่รอแล้วแล้วนี่เรียกว่าอะไรนะ
เออ
มาเป็นหินเลย หินหินปิดทอง
เออหิน หินฝนทอง
อืม
เหมือนข้าวตูไหม
ไม่รู้จักข้าวตูแต่หอม
ข้าวตูที่มันเป็นวงรีๆอย่างเงี้ยแล้วก็อัดพิมพ์แล้วก็เคาะออกมาที่มันจะมีส่วนผสมของมะพร้าวอ่ะอันนี้มีไหม
อืม อืมมี
ไหนขอชิมมาดิอันนี้เป็นไงบ้าง อืมโอ้หอม
อืม
โอ้อันนี้กลิ่น กลิ่นได้เลยนี่กลิ่นหอม
ต่อไป มันม่วงอะไรเนี่ย
อืม มันเทศสีม่วง
อืม ไปรูปฟันเลยไหม
<chuckles>
อืม จืด
<chuckles>
อืม
โวยมะ
แล้วเราสาย healthy กินจืดๆต่อไปโบอิมะ อันนี้ก็เรียกว่า ถ้าภาษาจีนเรียกว่าขนมจิ้วฟู
ไม่ใช่ <laughs>
ความ
ถั่วกวนไหม อืม ไปทั้งหมดเลย
เป็นไง
มือเลยพี่มือมาตลอดนะ
มือสะอาดมากเลยด้วย
อืมล้างยัง
เนี่ย
เนี่ยอร่อยตัวนี้แหละ
อร่อยเนี่ย
อืม
อืมมันไม่ได้
ของฉันใช้ได้
ไม่หวานเกินไป
อ่ะงั้นที่หนูบอกว่าหนูลองทองหยอดแล้วหนูว่ามันหวานไปโมลองดิ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปหวานมากผมต้องกินหวานปานกลางก่อนด้วยเม็ดขนุน ก็ทั่วไป ฝอยข้าวทั่วไป
หนูชอบซัมเมอร์เซ็ตอร่อย
อืม หวาน
หวานไปเนาะ แต่มันไม่หอมเนาะ
ไม่หอม
อืม เวลาเรามาเรารีวิวตามจริงนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าแล้วแต่ความชอบหรือว่าถูกปากหรือว่าไม่ถูกปาก คือเราสองคนกินอาหารกินขนมไทยค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันเนาะ ลองมาจากหลายๆที่
อืม อืม
หอม โดยเฉพาะข้าวคั่ว แต่ ถั่วข้างในอ่ะ มันจับเป็นก้อนแบบ
อ๋อปกติมันจะต้องมันเป็นเม็ด
คือด้วยลักษณะของถั่วแปบ ใช่ มันจะต้องร่วนๆ กินเข้าไปแล้วมันจะเหมือนแบบ ไม่ได้เป็นก้อนแบบเนี้ย แต่ว่าข้างนอกอ่ะ ที่เป็นมะพร้าว เป็นงา เป็นน้ำตาลเคี่ยวอะไรเงี้ย คือหอม ถือว่าโอเคนะ อืม เราไม่เรียกว่าไม่อร่อย เพราะว่ารสชาติของขนมอ่ะ การกินอ่ะ มัน มันเรามีความชอบไม่เหมือนกัน เราจะเรียกว่ามันไม่ถูกปากแล้วกัน โอเคนะ คือสำหรับติวอ่ะ คือมันไม่ถูกปาก
มองไม่เห็น
คือน้ำอ่ะ น้ำมันจะแก้วละเก้าสิบบาท แต่ถามว่ามันสดชื่นไหม มันก็สดชื่น โอเค ส่วนพวกขนมเนี่ย เขาจะอย่างที่เห็นในรูปเนาะ เขาจะมีวางไว้แล้วก็ให้เราหยิบ หยิบใส่ภาชนะมาได้เลย ส่วนมากเนี่ยจะชิ้นละสิบห้าบาท อย่างเม็ดขนุนอะไรก็คือหนึ่งไม้เนี่ยสิบห้าบาท จะมีแค่บางตัวที่เป็นยี่สิบ เช่นบัวหิมะเนี่ยจะเป็นยี่สิบ ก็ ถือว่ากับบรรยากาศกับอะไรที่ได้ลองแปลกใหม่ได้กินหลายๆอย่าง ก็ราคาก็ถือว่าโอเค อืม ใครที่อยากมาก็มาลองดูนะ เรายังอยู่กันที่สามพรานนครปฐมแหละ เรามาคาเฟ่ร้านนี้รับรองเลย ชอบ ชื่อ After the Rain ไม่ใช่ครั้งแรกที่มา แต่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ร้านเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เหมือนแบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เข้าไปดูหน่อย
เป็นคาเฟ่กระจกอ่ะ แล้วก็มีพวก สวนล่องสวนให้พายเรือเล่น คือมีความร่มรื่น อ่ะ นี่ไง <laughs> ตรงนี้เลย นะ เอกลักษณ์อะ ชิงช้าด้วย มีชิงช้าให้นั่งเยอะด้วย
กินข้าวไหม
ไม่ไหวตอนนี้จุกมากเลย อยู่นั่งนี่เลยไหม
อืม
ใหม่กว้างขึ้นเลยนะ บรรยากาศ นี่ขอบคุณค่ะ เรื่องขึ้น มุมมหาชน นี่คือถ่ายรูปหรือวิดีโอ นี่มุมมหาชนเนาะ ใครไปใครมาก็ต้องตะเกียกตะกายกันขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้แหละ วันนี้คนไม่เยอะนะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก แต่ลมมันไม่ค่อยจะกระดิกสักเท่าไหร่ นี่ไง ถ้าหันไปด้านนู้นคนเขากำลังขึ้นลงเรือกันอยู่นะ เขาอนุญาตให้พายเล่นได้นะ ชอบร้านนี้ตรงที่มันมีความหลากหลาย มีโต๊ะให้นั่ง มีโต๊ะแบบญี่ปุ่นด้วยให้นั่ง แล้วก็มีให้นั่งแบบ บรรยากาศนั่งห้อยขา ได้แล้วน้ำของโปรด อันนี้เป็น พีชลิ้นจี่ปั่น อร่อยมากสดชื่นสุดๆ เป็นเค้กมะพร้าวนะ ก่อนหน้านี้เราก็ไปผจญภัยถ่ายรูปกันมาแล้วนะ อืม อืม อร่อย มะพร้าวมะพร้าวอ่ะ หอม เค้กนุ่ม อร่อยเหมือนเดิม แนะนำเลย After the Rain มาเถอะ ที่นั่งเยอะแยะ อากาศดี ฟินสบาย มีเรือให้พาย มีอาหารปลาให้เลี้ยง อยู่ได้ อาหารก็มี ขนมก็มี ไอติมก็มี เค้กก็มี ไปกินก่อนแล้วนะ อืม อร่อยอ่ะ อืม คนพายมาพอดี